สวัสดีครับ สวัสดีครับก็สองนักเตะจากเกินโควต้าเกินอายุเกินนะครับ ยิ้มครับวันนี้มาเป็นตัวแทนเพื่อนๆครับฝากบอกอะไรแฟนบอลทีมชาติไทยหน่อยครับ
ก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้นักฟุตบอลชายชุดนี้ด้วยนะครับ ก็จะทำกันให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดครับ
นะครับ
ครับก็ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับก็พวกเรา ในฐานะที่เป็นตัวแทน คนไทยทั้งประเทศนะครับ ก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ จะนำเหรียญทองกลับมาที่ประเทศไทยได้
เตอคาดหวังอะไรกับทัวร์นาเมนต์นี้ครับ
ก็ด้วยด้วยคุณภาพของผู้เล่นของเราแล้วก็ก็ต้องก็ต้องเป็นแชมป์อย่างเดียวครับแล้วก็ หลายๆอย่างครับที่เราที่เราได้ได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ครับก็ผมคิดว่าเราจะทำให้ดีที่สุดเพื่อไปถึงเป้าหมายนั้น
ครับ ยิ้มครับตั้งความหวังอะไรในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ
ก็เหรียญทองนะครับก็ อยากได้เหรียญทองแล้วก็ทำให้ดีที่สุดแหละครับ
นะครับผมแล้วก็ฝากอะไรถึงแฟนบอลชาวไทยที่จะเชียร์ทีมชาติไทยชุดที่ไปแข่งซีเกมวันนี้ครับ
ก็นั่นแหละครับช่วยเป็นกำลังใจแหละครับเหมือนเดิมนะครับก็ คือมันมีเวลาเตรียมทีมน้อยก็จะทำให้เต็มที่แหละครับก็ ค่อยไปปรับกันหน้างานแหละ
นะครับผมเตอร์ครับ
ครับก็เออขอให้คอยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจเออเป็นกำลังใจเชียร์ให้พวกเรานะครับแล้วก็พวกเราทุกคนจะทำเต็มที่ให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ เชื่อว่าพวกเราทุกคนจะจะจะนำเหรียญทองกลับมาที่ประเทศไทยได้
ได้ครับผมครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณทั้งสองคนครับขอบคุณครับบุ๊คครับเป็นความพร้อมกับทัวร์นาเมนต์นี้เป็นไงบ้างครับ
ครับก็ตอนนี้ก็ได้มีเวลาซ้อมประมาณ สองสาม วันครับก็พยายามปรับ ความเข้าใจในทีมครับ
นะครับคาดหวังอะไรกับทัวร์นาเมนต์นี้ครับ
ครับก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับแล้วก็ คว้าเหรียญทองให้ได้ครับ
ครับผมฝากอะไรถึงแฟนบอลชาวไทยที่เชียร์บุ๊กกับทีมชาติไทยหน่อยครับ
ครับผมก็ฝากถึงแฟนบอลชาวไทยทุกคนนะครับก็เป็นกำลังใจแล้วก็ส่งแรงเชียร์แรงใจให้พวกเราด้วยนะครับ
นะครับขอบคุณครับ
So how how do you feel about this SEA Game this time?
No, it's my uh, first SEA game uh, and I feel excited. You know, we have a good team and uh, we have a winning mentality, so We will, our goal and our aim is to win the gold for sure.
So we have a less time to form up a team. How you how you think about that?
Sorry?
We have a short time.
Ah, okay. I don't know. Uh, you know, if it's short or long, I only see the list and the players that are here, but the players I see is only quality players.
So say something to Thailand national fans.
Uh, I hope, uh, I hope you cheer us, and I hope I see some Thai fans in the stadium, and uh, I'm hoping for your hundred percent support, and we give our all the best to, to take the gold medal.
ครับ Thank you very much. ขอบคุณครับ So this is like a second or third time you play for Thailand national teams. How do you feel about that?
Yeah, I'm so happy to be here again. And uh, last time it was not it, it was not so good in Singapore. I, my stomach was hurt so much and uh, I was very sick. But this time I'm back again and uh, very happy to be here again.
So we have a short time to to form up a team. How do you think about that?
Yeah, of course it's hard and uh, we are underdogs, but we have a very good team and I believe in us and we need to believe in this and yeah, let's see, let's see what happens.
So say something to Thai fans.
Yeah, I uh, hope you will support us and uh, come to Vietnam and see us play.
ขอบคุณครับ Thank you very much. Uh, how do you feel about this time you play for Thailand national team?
Uh, I feel very excited. It's a good team, good players, good staff, and hopefully we're gonna do very well in this tournament.
You know, we like uh, against with Vietnam in the Vietnam home. How do you feel about that?
Uh, of course, uh, it's gonna be tough. It's gonna be their fans, their stadium, and uh, just have to keep fighting and do our thing.
So say something to Thai fans.
Uh, สู้ๆครับ
ขอบคุณครับ Thank you very much.
แม็กครับ มีความมั่นใจในทัวร์นาเมนต์นี้ขนาดไหนครับ
ก็มั่นใจครับ ทุกคนก็พร้อมที่จะสู้ไปด้วยกันครับ พร้อมที่จะเอาเหรียญทองกลับกลับไทยครับ
แล้วสภาพร่างกายโดยรวมตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ส่วนตัวผมก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ยังร้อยอยู่ครับ แล้วก็คาดหวังอะไรกับทัวร์นาเมนต์นี้ครับ
ก็แน่นอนครับ ทุกคนคาดหวังเหมือนกันหมดครับ ก็เหรียญทองเท่านั้นครับ
นะครับผมฝากอะไรถึงแฟนบอลชาวไทยหน่อยครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ พวกเราจะทำให้เต็มที่ครับคว้าเหรียญทองกลับไทยให้ได้ครับ
ก็ซิปครับ หวานใจมาส่งไหมครับวันนี้
มามาครับ
มานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ โอเคครับหนึ่งเดียวจากราชบุรีครับนารากรครับ วันนี้ติดทีมชาติไทยชุดสู้ศึกซีเกมส์ครับ มีความรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ดีใจครับ แล้วก็ภูมิใจครับ ที่ที่ติดมารอบรอบนี้ครับ
ครับเซอร์ไพรส์ไหมครับ
ก็เซอร์ไพรส์อยู่พอสมควรครับ
นะครับผมแล้วที่บ้านเป็นไงบ้างครับ
ที่บ้านก็ก็ดีใจครับก็ตื่นเต้นกันอยู่
นะครับผมคาดหวังอะไรกับทัวร์นาเมนต์นี้ครับ
ก็อยากจะ ประสบความสำเร็จให้ได้มากที่สุดนะครับ
ครับ มีอะไรฝากถึงแฟนบอลชาวไทยกับแฟนบอลราชบุรีของเราไหมครับ
ก็ฝากเชียร์ทีมชาติไทยด้วยครับ
ครับ
ก็จะพยายามคว้าเหรียญทองมาให้ได้ครับผม
ได้ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ เจษครับเจษเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่คนไทยพูดถึงนะครับการไปเล่นอยู่ที่ต่างประเทศ พูดถึงตอนไปเล่นที่ต่างประเทศหน่อยครับเป็นไงครับ
สวัสดีครับผมเชยพิพัฒน์สุวรรณเกษนะครับการที่ผมไปอยู่ต่างประเทศมาเจ็ดปีก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆเยอะเลยครับเรื่องฟุตบอลเรื่องใช้การใช้ชีวิตที่นั่นเรื่องการเป็นทำทำให้เป็นนักเตะ professional อย่างนักเตะเก่งๆหลายๆคนที่อยู่โปรตุเกส ก็ มีไอดอลเยอะครับอยู่ที่นั่น ก็ เรียนรู้เยอะครับ หาประสบการณ์ที่นั่นได้ดีครับ การซ้อมก็แตกต่างจากที่ไทยก็ ตอนนี้มากลับมาไทยปุ๊บก็ต้องเปลี่ยน สภาพอากาศการการซ้อมเพราะว่าที่นี่ร้อนครับ ก็มาวันแรกก็อาจจะลำบากหน่อยแต่ตอนนี้โอเคแล้วครับฟอร์มดีแล้วครับ
มีความมั่นใจในทัวร์นาเมนต์นี้ขนาดไหนครับ
ผมอย่างผมผมมีผมลงสนามผมมั่นใจตลอดครับ คือผมเป็นคนลงสนามแล้วทำหน้าที่ให้ดีที่สุด คืออย่างสองปีก่อนผมก็ได้แชมป์จากอิสราเอลสองถ้วยแล้วมันเป็นบรรยากาศที่ดีมากครับที่ความรู้สึกดีครับ ก็ครั้งนี้ ผมอยากได้อยากได้สัมผัสกับความรู้สึกนั้นอีกแชมป์ เหรียญทองอย่างเดียวครับ
ครับผมฝากบอกถึงแฟนบอลชาวไทยที่เชียร์เราทีมชาติไทยหน่อยครับผม
ผม ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมและฝาก ติดตามแล้วเชียร์ทีมชาติไทยชุดซีเกมด้วยครับ
gossip นิดนึงครับแหมใน คีย์บอร์ดเขาบอกว่าเจ็ดอ้วนเหลือเกินเดี๋ยวพ่อขอ pan ดู โอ้โหแบนๆอันนี้อ้วนในรูปจากเมื่อไหร่ครับนั่นน่ะ
โอ้นั้นมันก็ปีก่อนครับแต่คือ บางบางมุมกล้องอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนการ เปลี่ยนเขาเรียกเปลี่ยนลุคของผมได้ไงครับก็ ผมทำหน้าที่ผมผมรู้ศักยภาพของผมก็โอเคแล้วครับ
นะครับไหนหันข้างหน่อยครับโอ้โห บางบางโอเค โอเค thank you thank you.